เราจะไม่มีทางพลาด กับสิ่งที่เป็นของเรา และบางอย่างค่ะบางเรื่อง ที่เราต้องสูญเสียไปณวันนั้น เพราะมันอาจจะทำให้เราทุกข์ใจในวันข้างหน้า หรืออาจจะมีปัญหาในระยะยาว หรือเพื่อเคลียร์ทางค่ะ ให้เราไปเจอในสิ่งที่มันเหมาะสมกับเราณเวลานั้นหรือเหมาะสมกับเราณเวลานี้ มันคือวันข้างหน้าหรืออนาคตของเหตุการณ์ ที่เสียใจครั้งนั้น ถูกไหมคะ ถ้าเราไม่ก้าวออกมาไม่ได้มีเหตุการณ์นั้นมาสอนเราสะกิดเราทำให้เราขัดเกลาพัฒนาตนเองทำให้เราได้มองเห็นปัญหาจนกลายมาเป็นภูมิปัญญา และให้เรามองได้เห็นอะไรอีกเยอะมากๆที่เป็นประโยชน์กับตัวเราเองในวันนี้ และเพื่อได้ทำสิ่งดีๆมีประโยชน์กับ คนอื่น แต่นี้เราเป็นในวันนี้ไง ของเมื่อเหตุการณ์นั้นเช่นเดียวกัน อนาคตอะค่ะ เราจะเจออะไรนั่นคือทุกสิ่ง ที่เราได้สร้างวันนี้ปัจจุบันนี้ และมันคุ้มค่ามากถ้าเราจะทำทุกวินาทีณปัจจุบันให้ดีที่สุดและโฟกัสเพียงปัจจุบัน เท่าที่เราไหว เท่าที่เราได้ อะไรที่เหนือการควบคุม เราต้องปล่อยค่ะ